สวัสดีครับเรามาเจอกันใน pattern ที่หกนะครับการตีคอร์ดลักษณะนะครับ อ่ะมา เรามาห้า pattern แล้วเนาะทีนี้ pattern นี้นะครับครูตั๋วจะอธิบายแบบง่ายๆหลักการ แบบง่ายๆก่อนนะครับ pattern นี้นะครับจะมีการดีดเป็นแบบลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับหรือ pattern นี้นะครับมันแพร่หลายมากนะครับในเพลง popular นะครับทั้งเมืองไทยและสากลหรือว่าเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีจังหวะเร็วหรือช้านะครับจะเป็นลักษณะของ pattern นี้ส่วนมากส่วนใหญ่และทุกคนจะชินดีนะครับแต่ว่าบางคนยังไม่เข้าใจว่าสัดส่วนโน้ตมันเป็นลักษณะอย่างไรนะครับอ่ะครูตั๋วจะมาอธิบายนะครับส่วนแรกอ่ะดูจังหวะที่หนึ่งเนาะจังหวะที่หนึ่งก็คือลงอย่างเดียว ลงก็คือเต็มจังหวะนะครับเป็นตัวดำลงแต่จังหวะที่สองมันจะมีโน้ตคาเบตสองชั้นกับตัวคาเบตหนึ่งชั้นปลายจุดตรงนี้ไม่ต้องงงนะจะอธิบายง่ายๆก็คือจังหวะที่สองจะเล่น ในนี้จะเทียบเคียงกับสี่จังหวะนะครับก็คือ one e and a นะครับ one e and a เนาะแต่ว่าจังหวะที่หนึ่งของจังหวะที่สองมันจะเล่นครั้งหนึ่งแล้วก็มันจะเล่นอะนะครับเป็นเล่น one e a นะครับ one e and a e and a จะไม่เล่นจะเล่นอะเลยนะครับหรือว่าหนึ่ง สี่นะหรือว่าหนึ่งอะนะครับ ถ้ารวมกันสองจังหวะแรกก็เป็นลงลงขึ้นนะครับจังหวะนี้ลง ลงขึ้น นะครับอ่าส่วนจังหวะที่สามนะครับจังหวะที่สามจะมี T E N นะครับ T E N หรือว่าหนึ่ง สอง สามนะครับเล่นตกสามจังหวะ ตบสามตบสามอ่าตบสองแล้วก็ยกหนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะครับหรือว่าลงขึ้นลงนั่นเองลงขึ้นลง นะครับถ้าเราไล่มาลง ลงขึ้นลงขึ้นลงเห็นไหมครับจังหวะที่สามจะเป็น one e n one e n หรือว่าหนึ่ง สอง สามก็ได้หรือว่าลงขึ้นลงก็ได้เวลานับจังหวะนะครับทีนี้จังหวะที่สี่เป็นจังหวะเดี่ยวก็คือลงเหมือนกันกับจังหวะที่หนึ่งนะครับทีนี้ครูตั๋วจะสอนนับจังหวะแบบช้าๆนะครับก็คือหนึ่ง สอง e สาม e and a สี่อย่างนี้นะหรือว่า one two a t e and a four นะครับถ้าท่องเป็นปิ๊กลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับถ้าท่องเป็นจังหวะนับ ตึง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 นะครับดูนะเวลาตึงมันต้องมือต้องตกยกเลยนะลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับ หรือถ้าง่ายกว่านั้นนะครับเราจะเขียนกระเบ็ดโน้ตอย่างนี้ไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับตัว ไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลงขึ้น นะครับหรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูตั๋วจะสอนแยกโน้ตอีกทีหนึ่งนะ นะครับอันนี้เอาตามความถูกต้องนะ ตึงตึงตึงหรือว่าตกตกตกสองจังหวะนะครับตกตกยกตกตกยกลงขึ้นลงนะครับตัวนี้ลงเป็นตัวดำอย่างเดียว นะครับ อ่าบางคนงงก็ไม่เป็นไรครับงงก็ไม่เป็นไรให้จำไว้ว่าอ๋อมันจังหวะลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับเรายังไม่ได้เรียนการแยกประสาทโน้ตด้านล่างนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะเอาลักษณะไปใช้อ่ะทีนี้มาฟังเสียงกันนะครับจังหวะจะเป็นอย่างนี้นะครับเรียงตามปิ๊กเลยนะลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงอย่างนี้นะแล้วนับหนึ่ง สองอ่ะสาม and four ลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับสมมติครูตั๋วเล่นสี่คอร์ดคอร์ด G E minor C แล้วก็ D ต่อกันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ E minor C D อย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ นะครับโอเคนะครับสำหรับ pattern ที่หกผ่านไปนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกับ pattern ที่เจ็ดกันต่อได้เลยนะครับขอบคุณครับ